แม่แกพิมพ์ไม่ทันค่าหรอก <laughs> วันหยุดเล็กน้อยใช้สอยประหยัด พรุ่งนี้ต้องไปไหว้ครูแล้วก็งานกีฬาค่ะ วันนี้เลยพาคนเหี่ยวมากินก๋วยเตี๋ยว ไปทำแอป แล้วก็เดี๋ยวพาไปทำแว่นตาด้วยค่ะ แว่นตาเป็นไรคะโชว์สิ จมูก โอ เคไปกินก่อนนะจ๊ะ กลับมาแล้วค่ะ ไปซื้อขนมมาให้กินแล้วก็กลับมาเล่นกับจอย จอยใส่เสื้อพี่เนอร์ด้วย ใส่ถุงเท้าคาวาอี้ไอตัวตายเอ้ยมันน่ารักกันนี่ยุงกัดแก้มมัน ดูความอยากของเรา เรากะจะไปร้านที่มันแบบภูเดียวกินคนเดียวอะไรเงี้ย เราก็ขับวนรอบเมืองเลยจ้ะ ก็ได้อันนี้มา คนอื่นเขาอาจจะไม่กินแบบเรานะ แต่เราชอบกินแบบนุ่มๆ นุ่มจริงๆ ราคาก็ตามที่เห็นแหละ ความสวยไม่เข้าใครออกใครจริงๆ อยู่ดีก็มาร้าน <laughs> ต่อคนตายเฉยเลย ดู สวยจัดไม่ต้องพึ่งแอปเลยคนนี้เห็นไหม บอกแล้วความสวยมันไม่เข้าใครออกใคร แต่ว่าเราว่าธรรมชาตินะ ไม่เยอะเกินไป ดูไม่ออกเลยอะ ดูเหมือนแบบ บัตรมาสคาร่ามากกว่า ดีดีชอบชอบชอบ อุ้ย แล้วไม่พอจ้ะ สังเกตเห็นอะไร นี่ถ้าไม่ดึกสงสัยคงจะได้เล็บเท้าไปด้วยนะคะ น้องบอกว่าเล็บเท้าก็ทำได้ค่ะ บอกพี่ไม่มีเล็บนะ ต่อให้เลยจ้ะ เล็บที่มันกุดๆไป ฉันมีเล็บเป็นของตัวเองขึ้นมาแล้วจ้ะ และสีที่เข้ากับตัวเองที่สุดก็คือสีนี้ ม่วงชมพู อีกหน่อยมันก็เขียวชมพูไปเลยจ้ะ อ่ะคราวนี้ปัดไปหมดทั้งตัว <laughs> ตัวจังเลย กินทุเรียนแล้วนะ <laughs> สนองตัณหาทั้งความสวยทั้งความอยากไปแล้วเรียบร้อย เขาบอกห้ามโดนน้ำ ฉันก็เลยใช้ได้แค่คลีนซิ่งเห็นไหม ล้างหน้าแค่คลีนซิ่งนะจ๊ะ ไม่ได้ล้างด้วยน้ำเปล่า ชอบเผลอตัวขยี้ตาคันตา ก็ห้ามขยี้นะคะ พอนอนละพรุ่งนี้ ไหว้ครู งานเช้าค่ะ
อ่านยากมากปฏิภาณอามีนอะ
เขาพูดไม่ค่อยชัดเลยอะ
อะไม่ใช่คอออ่างมอม้าสระอีรอเรือ
อ๋อไอ้นี่ใช่ไหม อุ้ย
นะ
พอละค่ะงานเช้าของเขา
เรียนการสอนขึ้นมาที่นี่
เอาไว้เป็น ตัวเลือกใช่
นะการเปิดการเรียนการสอนที่นี่
โอจิโด
ครั้งแรกเลยเนี่ยไม่ได้เปิดภาคภาษาอังกฤษนะคะมาเปิดภาคสาธิตที่เราเรียกว่าภาคภาษาป
กับหัว กาแฟดำดีกว่า ตึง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  นั่งกินป้าองุ่นก๋วยเตี๋ยวใต้ถุนบ้านจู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  คุณไหม
เฮ้ย
เออนี่ไงกำลังมองหาว่าเขาบอกให้ตักน้ำในกระติกเองตรงไหนวะ
ติดหนูเห็นเป็นอันแรกที่เขามี
กิจกรรมบ่ายค่ะเบรกบ่ายจบละ มาเรียบร้อย เรามาดูคนเต้นกันค่ะ เจอ น้องสองคนนั้นคือเขาแข่งกันได้อะไรครับนั่น เขาเห็นรางวัลหรือยังที่สิ่งที่เขาทำลงไป จ้ะ จ้างคนมาตัดหญ้าบอกว่าไม่เอารกฉีดยาฆ่าหญ้าเลย สอง ตีนตุ๊กแกบอกว่าไม่ให้เอาเลยออกจากกำแพงให้ตัดเรียบๆนี่จ้ะสภาพ ตัดหมดกำแพงเลยกำแพงบ้านฉันที่ทำจริง5 ปีมันเต็มถึงชั้น2เห็นร่องรอยข้างบนไหม ตอนนี้หมดแล้วค่ะขาวเชีย กูเอ้ย เธอแช่เย็นออกมาอร่อยมากเป็นไอติมเลย ฉันตักกินแบบนี้ได้เลยอ่ะเธอ นัว จะอยู่กับเราไปอีกนานไหมเนี่ยขนตาเราเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตื่นตี 5นะเดินทางพรุ่งนี้ไปราชการค่ะ ยังไม่ได้เปลี่ยนเรื่องไปราชการให้พี่ลินเลยลืม ยังเปลี่ยนวันที่29ทันละมั้ง นอนพักผ่อนกายา